พระศรีศนิเทวา เทพเจ้าประจำวันเสาร์หนึ่งในเทพนพเทวา พระสนิเทพเป็นบุตรของพระสุริยเทพและพระนางฉายา ทรงมีเทพพาหนะเป็นพญากา มีอาวุธเป็นโตมร เรียกว่าสุญญาวุธ พระเศียรของท่านมีรัศมี7สาย มักจะเสด็จคู่กับองค์ยมราชาอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากทรงเป็นเสมือนพระเชษฐาพระอนุชาร่วมพระอุทรที่ทรงสนิทกัน พระสนิเทพเป็นหนึ่งในคณปติหรือกองทัพแห่งองค์พระสดามหาศิวะเจ้า และเป็นศิษย์ของพระสุกราจารย์ด้วย คณปติคือกองทัพแห่งองค์มหาเทพผู้ทำลาย เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความโหดร้ายทารุณ จนเป็นที่กล่าวขานกันว่า หากจะต้องเผชิญหน้ากับคณปติแล้วไซจงวางอาวุธไว้ อย่าได้สู้รบด้วย หากไม่ปรารถนาจะวางอาวุธก็จงปลิดชีพของตนเอง เพราะถ้าหากได้มอดม้วยด้วยคมหอกคมดาบของคณปติก็จะถูกคร่ากุมวิญญาณไว้เป็นทาสรับใช้ คือตายแล้วไม่ได้ตาย ตายแล้วไม่ได้ไปเกิดใหม่ ต้องตกเป็นทาสไปจนหมดสิ้นกับกัน ดังนั้น หากดอกดาวเรืองของคณปติส่งกลิ่นเมื่อใด ผู้ที่ได้กลิ่นก็จะหวาดหวั่นครั่นครามและวางอาวุธจนหมดสิ้น เมื่อใดที่พระสนิเทพทรงได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนแห่งองค์พระสดาศิวะเจ้า เพื่อคุมกองทัพคณปติออกไปยังสนามรบ ให้ถือว่าในครั้งนั้น องค์พระสดาศิวะเจ้าได้เสด็จไปด้วยพระองค์เอง เนื่องจากพระสนิเทพมีอำนาจในการทำลายเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับองค์มหาเทพ คือเผาผลาญทุกสิ่งให้เป็นเท่าธุลี แต่ในขณะเดียวกัน พระสนิเทพก็เป็นมหาบริจินดา คือทรงเป็นบริวารอันเป็นที่รักแห่งพระหริวิษณุเจ้าด้วย เนื่องจากในหลายๆ ครั้ง พระศิวะและพระวิษณุมีการสับเปลี่ยนหรือยืมตัวแม่ทัพระหว่างกองทัพของพระองค์ท่านทั้งสองอยู่เสมอ ในบางครั้ง พระสนิเทพจึงคุมกองทัพของพระวิษณุเจ้าออกรบด้วย องค์พระสนิเทพจะไม่ทรงโปรดให้ผู้ใดจ้องมองตรงมาที่พระองค์ โดยทั่วไปท่านจะหลับตาหรือหรี่ตาไว้ เนื่องจากสายตาของท่านมีไว้ใช้เพื่อทำลาย และสร้างความหายนะ พระศนิเทพทรงมีพระนามอื่นอีก เช่น มันทะ หรือสนิ แปลว่า ผู้เชื่องช้า นิลวาสแปลว่า ผู้มีอาภรณ์สีดำ สัปปตรุตแปลว่า ผู้มีรัศมีเจ็ดสาย ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่า การบูชาพระศรีศนิเทวา เป็นการขอพรให้ได้รับพระเมตตาลดเคราะห์ บรรเทากรรม พ้นโศก ปราศจากทุกข์ ภัย โรค ทั้งเป็นการขอพรให้มีโชคลาภ บังเกิดมหาโชค มหาลาภ บทบูชาพระศรีศนิเทวา โอม ศรีศนิเทวา มหา สาธุโอม 10 จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย